ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้จับมือร่วมกับ INET นะฮะเพื่อที่จะยกระดับศักยภาพคนรุ่นใหม่เตรียมพร้อมสู่ตลาดแรงงานดิจิทัลขยายโอกาสจ้างงานในภูมิภาคอีสานครับ ที่ห้อง บี สี่ศูนย์หก อาคารอำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นประธานในพิธีและร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาศักยภาพทางวิชาการและถ่ายทอดความรู้ด้านเทคโนโลยีสำหรับธุรกิจอุตสาหกรรมดิจิทัล ระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีโดยรองศาสตราจารย์ดรอนันต์ทองระอาอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีกับบริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชน โดยนางมรกตกุลธรรมโยธินกรรมการผู้จัดการร่วมลงนามโดยมีนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายพชระจันทรรวงทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขตสิบสามผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอาทิตย์คูณศรีสุขผู้อำนวยการศูนย์สหกิจศึกษาและพัฒนาอาชีพมทส พร้อมด้วยคณะผู้บริหารบุคลากรนักศึกษาร่วมในพิธี โดยรองศาสตราจารย์ดรอนันต์ทองระอาอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีท่านก็ได้เปิดเผยนะครับว่า ได้มีการร่วมมือกันระหว่างมทส และ INET นะครับการร่วมมือกันในครั้งนี้นะเป็นการขับเคลื่อนดิจิทัลเทคโนโลยีสู่ภูมิภาคอีสานเป็นการสร้างห้องเรียนห้องปฏิบัติการและสถานที่ทำงานอยู่ร่วมพื้นที่เดียวกัน กล่าวในสามมิติก็คือ หนึ่ง มิติของมหาวิทยาลัยที่มุ่งผลิตกำลังคนตรงตามความต้องการของอุตสาหกรรมดิจิทัลซึ่งมทสนั้นมีสามสาขาวิชาหลักที่สอดคล้องต่อความต้องการของบุคลากรของ INET นะครับได้แก่วิศวกรรมคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีดิจิทัลและวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่จะได้รับการพัฒนา Employability Skills และฝึกประสบการณ์วิชาชีพภายใต้แพลตฟอร์มสหกิจศึกษาและการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานหรือ ซี ดับเบิลยู ไอ อี กับ INET สอง ก็คือมิติของอุตสาหกรรมซึ่ง INET นั้นได้เช่าพื้นที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภายในมหาวิทยาลัยเปิดสำนักงานสาขาและได้คัดเลือกบัณฑิตมทสบรรจุเป็นพนักงานแล้ว สาม ก็คือมิติของภูมิภาคโดยสำนักงาน INET ที่ตั้งอยู่ในมทสจะเป็นนกลไกกระจายโอกาสสู่ภาคอีสานตั้งแต่การจ้างงานคุณภาพสูงการให้บริการอินเทอร์เน็ตและดิจิทัลโซลูชันแก่ท้องถิ่นไปจนถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้การอบรม Upskill Reskill สำหรับแรงงานและผู้ประกอบการในพื้นที่ โดยมีแนวทางความร่วมมือที่จะยกระดับการจัด ซี ดับเบิลยู ไอ อี ให้ตรงตามความต้องการของแรงงานดิจิทัล การถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีสู่การใช้งานจริง การสร้างพื้นที่ปฏิบัติการร่วมของมหาวิทยาลัย นักศึกษาและภาคเอกชน การวิจัยและพัฒนานวัตกรรมดิจิทัล รวมถึงเปิดกว้างกิจกรรมอื่น ๆ ที่ทั้งสองฝ่ายนั้นเห็นสมควร โดยบริหารความร่วมมือในรูปแบบของคณะกรรมการอำนวยการร่วม มีระยะเวลาความร่วมมือ ห้า ปี เพื่อสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมที่ต่อยอดได้จริง ทั้งเชิงเศรษฐกิจและสังคม ทำให้การพัฒนาดิจิทัลของประเทศเกิดขึ้นจริงในภูมิภาค ด้วยพลังของการศึกษา วิจัย นวัตกรรม และภาคธุรกิจที่เดินไปด้วยกัน โดยนางมรกตกุลธรรมโยธิน กรรมการผู้จัดการบริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชนกล่าวด้วยนะครับว่าเป้าหมายสำคัญของความร่วมมือในครั้งนี้ คือการร่วมพัฒนาศักยภาพทางวิชาการ ถ่ายทอดความรู้ทางด้านเทคโนโลยีให้แก่นักศึกษา รวมถึงขยายฐานความรู้ผ่านการจัดตั้งศูนย์นวัตกรรม ในจังหวัดนครราชสีมา โดยที่ผ่านมามี Innovation Hub นะครับอยู่ในจังหวัดต่างๆ อาทิ ขอนแก่น เชียงใหม่ สงขลา รวมถึง Data Center ที่สระบุรี มีการจ้างงานในภูมิภาคต่างๆ ผ่านความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำ ร่วมพัฒนาหลักสูตรด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม สร้างงานที่ทันสมัย เพิ่มขีดความสามารถของบุคลากรไอที และกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น ทั้งนี้ INET มีแผนในการรับผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เข้าร่วมปฏิบัติงานในหลากหลายตำแหน่งที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดในอนาคต โดยมีเป้าหมายที่จะรับบุคลากร หนึ่งร้อย อัตรา ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีโอกาสที่จะขยายไปถึง ห้าร้อย อัตราในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า ซึ่งปัจจุบัน INET นั้นมีพนักงานกว่า สามพัน คนทั่วประเทศ เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรม ไอ ที และเศรษฐกิจดิจิทัลของไทยครับ